สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้มาให้รู้จักเส้นลายมือ ที่ ทำยังไงก็ เปรียบเสมือน ลายมือรากหญ้าและกรรมกร คราวที่แล้วเรารู้ไปแล้วนะครับว่าเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยนะครับ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครมีลายมือแบบนี้ทั้งสองฝ่ามือ ไม่มีเส้นอื่นแล้ว ปราศจากเส้นเสริมเส้นพิเศษ เช่นเส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ หรือเส้นใด ๆ เพราะฉะนั้นใครที่มีแค่นี้ทั้งสองฝ่ามือเขาเรียกว่าลายมือกรรมกรหรือรากหญ้า นั่นแปลความหมายว่าทำเท่าไหร่ อายุทั้งที่จะขยัน ทั้งที่จะต่อสู้ ฝ่าฟันทั้งชีวิต แต่ฐานะหรือการเงินการทองกลับไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์ไว้ได้อยู่ เช่นอาจจะมีความมัวเมาหลายหลายกรณี เช่น นักเล่น นักดื่ม หรือมัวเมาทุกชนิดที่สามารถที่แบบทำให้เกิดกิเลส และไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สินที่ทั้งๆที่ตัวเราเองเป็นคนขยันและหามาได้นะครับ ต้องมีเหตุให้อันตรธานหายไปหมดไป แล้วก็ไม่ได้แปลความหมายว่าไม่เก่ง เป็นคนเก่งได้ แต่อาจจะมีเหตุการณ์ให้รักษาทรัพย์ไว้ไม่อยู่ อาจจะเกิดจากตัวเราเอง เป็นคนเก่งคนขยัน แต่ลูกหรือบริวารสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือมีเหตุให้หมดทรัพย์ และยังมีลายมือนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นลายมือรากหญ้าหรือกรรมกร หรือมีเหตุให้หมดในทรัพย์สินได้นะครับ มาดูนะ เส้นผมได้เขียนสีแดงไว้เป็นเส้นวาสนานะครับ ก็คือเส้นชีวิตเรารู้แล้ว เส้นสมองเรารู้แล้ว เส้นหัวใจเรารู้แล้ว ทั้งๆที่มีเส้นวาสนา เส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิต เส้นวาสนาเนี่ยผมแทนด้วยปากกาสีแดงเห็นไหมครับ แทนเส้น เส้นวาสนาเราสังเกตง่ายๆ เรามองจากนิ้วกลางมองลงมา เส้นวาสนาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าตั้งตรงหรือว่าเกิดล่าช้าหรืออะไรแล้วแต่ หรือบางคนมีหลายเส้น ถ้าเกิดมีเส้นวาสนาเสริมหลายเส้นหรือว่าเส้นที่ดีกลับกลายให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองหรือความเก่ง แต่คนที่มีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตนี้ และยาวไม่พ้นเส้นสมองเห็นไหมครับ นี่คือเส้นสมอง เส้นวาสนายาวไม่พ้น ก็มีเหตุให้เสียทรัพย์ให้หมด หรือว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ ก็เปรียบเสมือนลายมือรากหญ้ากรรมกรอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตแบบนี้ แล้วยาวไม่พ้นเส้นสมอง และไม่มีเส้นอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยแล้ว เพราะบางคนอาจจะมีเส้นที่ดี เส้นเกียรติยศเส้นพุทธเส้นอะไร เข้ามาเสริมทำให้ชีวิตอาจจะมีสาเหตุให้เก็บทรัพย์สินหรือว่ามีสิ่งอื่นเข้ามาช่วยเหลือได้ แต่ถ้าใครมีแบบนี้สัญญาณอันตรายเลยนะ ให้เหตุให้หมด ข้างซ้ายข้างขวามีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ผมมีลายมือยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ เส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิต แล้วไม่ทะลุเส้นสมองดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือเส้นชีวิตและเส้นวาสนาเขาเกิดจากเส้นชีวิตนะครับเห็นไหมนี่และยาวไม่พ้นเส้นสมองมีเหตุให้เสียทรัพย์นะทั้งที่ นะครับเป็นคนขยันเป็นคนเก่งมีความสามารถแล้วอีกมือของเขานะครับอีกข้างหนึ่งนะครับก็มีนะครับเส้นตัวนี้ขึ้นมานะครับก็มีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตมีเส้นอื่นขึ้นมานิดนึงแต่มันก็ทำให้ยังไม่สามารถที่จะทำให้เขาเก่งหรือว่าเจริญรุ่งเรืองหรือว่ารักษาทรัพย์ได้อยู่นี่ครับเรายกตัวอย่างเพราะคนนี้นะครับผมดูดวงให้กับ ภรรยาเขาภรรยาเขาส่งมาว่าอาจารย์ช่วยดูสามีหนูหน่อยสิ ว่าลายมือสามีเนี่ย ทำไมเป็นยังไงพออาจารย์เห็นปุ๊บอ้าวสามีเธอเนี่ยนะครับเป็นเส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมองเลยนะผู้ชายเนี่ยเราจะดูมือข้างขวาเป็นหลักนะครับจะเห็นว่าเขาชัดเลยนะครับเป็นดังรูปภาพเลยนะครับเห็นไหมนะครับไม่ทะลุพ้นเส้นสมองเส้นชีวิตเข้มเส้นสมองเข้มเส้นหัวใจเข้มหนักแน่นปรากฏว่าคนนี้ก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่รับเหมาการงานนะครับมีความสามารถมีฝีมือนะครับเก่งแต่เขาเป็นคนที่เส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมองนะครับเส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมองนะครับตามภาพนะครับกราฟิกที่ทำให้เห็นแล้วก็ดูภาพความเป็นจริงนะครับเห็นไหมครับเขาไม่พ้นเลยนะครับเขา มีเหตุให้หมดภรรยาเขาก็บอกว่าโอ้โหทั้งเล่นการพนันตีไก่ทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละครับมันจะมีสาเหตุนะครับเขาเป็นคนรับเหมางานมากู้แบงก์กู้ธนาคารมาแต่นะครับชีวิตไปเล่นไปมัวเมานะเพราะฉะนั้นมันมีหลายสาเหตุนะครับหลายสาเหตุที่เราจะต้องดูต้องจำนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นหัวข้อนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนเล่นไม่ได้เป็นคนมัวเมาแต่เป็นคนขยันคนเก่งแต่ด้วยเส้นวาสนาเนี่ยมันไม่พ้นเส้นสมองเห็นไหมมันจะมีเหตุ ให้เสียทรัพย์อยู่ดีบางคนก็ลูกหลานนะตัวเองก็เป็นคนที่ทำงานขยันหาเช้ากินค่ำวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับไปหาเช้ากินค่ำอีกนี่คือเส้นวาสนาสัญญาณอันตรายคือให้เสียทรัพย์ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรู้สึกด้วยสิ่งต่างๆที่เขาไม่สามารถครองชีวิตให้รอดนะครับเพราะฉะนั้นเราดูลายมือตัวเราเองเป็นแบบนี้หรือเปล่าเส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมองนะครับวันนี้เราจะนำความรู้จากลายมือของตัวเราหากใครเป็นนะครับรอบคอบมีสติเอาไว้นะเพราะตรงนี้เรามาทำให้รู้จักนะครับผมจะนำลายมือสิ่งต่างๆมาสอนให้ใน TikTok หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube ติดตามอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องของลายมืออยู่กับสิ่งตัวนี้มา40กว่าปีนะครับเราจะมาทำการสอนทีละนิดทีละนิดมันมีหลาย อย่างแต่เราเอาเข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้เราเอาลายมือนี้มาให้บอกนะครับ ก็คือเส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมอง จะไม่แตกต่างกับลายมือรากหญ้าหรือลายมือกรรมกรเลยก็คือนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจมีแค่3เส้น2ฝ่ามือนี้ก็คือรากหญ้ากรรมกร คือมีเหตุให้เสียทรัพย์ เพราะฉะนั้นพอมีเส้นวาสนาอีก เส้นวาสนานั้นก็ไม่พ้นเส้นสมองอีก ก็มีเหตุให้เสียทรัพย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ติดตามอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ขอบคุณครับ